ดุทุกแมตช์
By Kunsuk Lek.
เดือดทุกยก
Trying to fire back, but again, he walks into more. But he did enough to get the count.
ครบทุกสนาม
Where did that come from? Right kick to the body.
สวัสดีพี่ๆมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยประเทศไทยทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีนะผู้ใหญ่ขายใหญ่ไม้หนักที่เคารพรักทุกคนเลย ลืมไม่ได้เลยครับ นักรักนักเลงนักลงทุน และจอมยุทธมวยไทยที่รักและชื่นชอบในการลงทุนสายหมัดมวยครับ วันนี้มาพบกันกับผมเหมือนเดิมครับ ชี้มวยชอบ วันนี้ผมจะพาไปชี้มวยชอบที่ศึกมวยมันวันศุกร์บวกพอหลักบุญนะครับ โอ้โห ชัดเจนไม่ต้องหมุนเสาครับ ชกกันทั้งหมดเนี่ยคู่ครับ ผมหยิบยกมาให้หน้าช่อง 2 คู่เอกนะครับ ส่วนข้อมูลมวยที่เหลือนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 8 คู่ที่เหลือนะครับศึกมวยมันวันศุกร์บวกพอหลักบุญ แล้วก็อีกหนึ่งศึกครับศึกรวมพลคนคลองเคียนนะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ บ้านสจเปียกนะ วันนี้นะครับท่านสจจัดมวยมาให้ได้ดูได้ชมอีกหนึ่งรายการครับสำหรับนักผู้ใหญ่ท่านใดที่รักและชื่นชอบในการลงทุนสายหมัดมวย และยังมองหาสถานที่ลงทุนที่มั่นคงทางด้านสถาบันการเงินครับ ลงทุนแล้วอุ่นใจสบายใจแน่นอน ก็สามารถสมัครใต้คลิปผมได้เลยนะครับ ใต้คลิปผมจะปักหมุดไว้ให้อยู่นะครับ คลิกที่ลิงก์ได้เลยนะสำหรับวันนี้นะครับหากนักผู้ใหญ่ท่านใดที่ผ่านเข้ามาเจอก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องชี้มวยชอบผมไปด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานชี้มวยชอบเนี่ยหาข้อมูลวิเคราะห์สรุปโมเมนตัมความน่าจะเป็นมาแบ่งปัน แล้วก็เอาไปบวกกันให้ระยำใจนะครับ พูดถึงเรื่องเมื่อวานนี้ก่อนเลยดีกว่าครับ เรื่องเมื่อวานนี้ศึกเพชรยินดี แล้วก็ศึกสิงห์ป่าตองมวยรายการเก่งของชี้มวยชอบเลยนะครับ รายการสิงห์ป่าตองเนี่ยศึกเพชรยินดีนะครับ ช่วงที่ 1 ก็พลาดไป 1 ครับ หวานฉ่ำระยำใจกันไป 3 นะครับ ส่วนช่วงที่ 2 นะครับชกกัน 5 คู่นะพวกผมก็หวานฉ่ำระยำใจกันไป 4 นะครับ ได้คือได้โดนคือโดนครับ ของมันโดนกันได้นะ ยังอยู่ในโมเมนตัมพื้นที่บวกครับ สบายใจแน่นอนครับ และก็ไฮไลท์เลยครับ มวยชุดสิงห์ป่าตองนะครับ สเต็ปเจ็ดก็หวานฉ่ำระยำใจกันไปนะครับ ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกในกลุ่มชี้มวยชอบด้วยนะครับ และถ้าหากท่านผู้ใหญ่ท่านใดที่สนใจเข้ามาอัปเดตข้อมูลแนวทางในกลุ่มนะครับ ก็คลิกที่ลิงก์แจ้งน้องแอดมินคนสวยได้เลยนะสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้พวกผมเนี่ยคำพูดอาจจะไม่สวยครับ แต่แนวทางมวยพวกผมเนี่ย วัดได้แน่นอนครับเราไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับศึกมวยมันบวกพอหลักบุญนะครับ มวยมันวันศุกร์บวกพอหลักบุญ เอกที่หนึ่งที่ผมจะหยิบยกมาให้เนี่ยเราไปดูกันที่คู่เอกที่หนึ่งที่หน้าช่องนะครับ ที่ผมจะหยิบยกมาให้นะครับปฏิหารพอหลักบุญ จะพบกับเพชรวันชัยวอสังประภัยครับ ไปดูกันที่ทางด้านเจ้าปาฏิหาริย์ก่อนเลยครับ สั้นๆ ง่าย ๆนะครับ ตัวนี้ครับอายุ 22 ปีครับ ส่วนสูงนี่ 175 เลยเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีครับชกมาแล้วนี่ก็ 80 ไฟต์นะครับสไตล์การชกนะครับตัวนี้เป็นมวยขวาครับเข่าในเหนียวแน่นมากๆเลยสำหรับปาฏิหาริย์เนี่ยวันนี้ตามพิกัดเป๊ะๆเลยนะครับ 31.4 นะครับไม่ขาดไม่เกินนะสไตล์การชกของเจ้าปาฏิหาริย์เนี่ยนะครับผมจะวิเคราะห์สรุปสั้นๆนะครับไม่เกิน10 นาทีนะไม่ต้องพูดยาวแล้วครับไม่ได้มาเล่าชีวประวัติอะไรทั้งนั้นนะ เจ้าปาฏิหาริย์เนี่ยมวยสูงยาวเข่าแหลมครับตัวนี้เปิดเกมล็อกรัดมาตีนี่ก็เหนียวแน่นครับ ศอกสวนแรงครับบูดุดันอันตรายเลยสำหรับปาฏิหาริย์นะครับเป็นน้องชายของเจ้าปังตอพอหลักบุญนะครับมวยคู่นี้นะครับเคยใช้บริการกันมาแล้วนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะมานะ แต่วันนี้นะครับศึกมวยมันบวกพอหลักบุญเนี่ยส่งปาฏิหาริย์มาชูโรงเลยไปดูกันที่ทางด้านสถิติการชกของปาฏิหาริย์นะครับไฟล่าสุดนะครับก็ไปแพ้ให้ธงน้อยวอสังประภัยนะครับวันนี้เพชรวันชัยจะย้ำแค้นได้ไหมนะครับไปดูกันเลยครับไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกของเขาครับเพชรวันชัยวอสังประภัยนะครับไฟล่าสุดนี้ก็ฟอร์มสดมากๆเลยไปกดน็อกเขามานะสำหรับเพชรวันชัยเนี่ยอายุ 12 ปีครับมวยรุ่นเพื่อนเลยนะครับอายุเท่ากันนะครับแต่จะเสียเปรียบเรื่องส่วนสูงเรื่องช่วงชกไปสักประมาณ 3 เซนครับเป็นคนจังหวัดชุมพรครับชกมาแล้วนี่ก็ 100 ไฟนะทางด้านสไตล์การชกครับตัวนี้เป็นมวยขวาครับขวาฝีมือเลยครบเครื่องดักเตะดักเสียบดักแทงไม่ต้องห่วงเลยตัวนี้ต่อยหนักเตะแรงครับยัดไส้ไม่ต้องห่วงครับอาวุธหนักอาวุธคมมีวินาทีทองนะครับสำหรับเจ้าเพชรวันชัยวอสังประภัยนะครับไปดูกันที่ทางด้านสถิติไฟล่าสุดนะครับก็ไปชนะน็อกเจ้าโฟกัสสิทธิทหารเอกมาในศึกท่อน้ำไทย TKO นะครับวันนั้นก็ชนะ TKO ไปก็ปรบมือให้น้องมาหน่อยครับ เอาละเราไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าครับสั้นๆง่ายๆครับตามสไตล์ชี้มวยชอบเป็นน้ำจิ้มหน้าช่องนะครับชี้มวยชอบคู่ที่1ครับคู่ที่ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าปาฏิหาริย์พอหลักบุญนะครับ1 2 3เนี่ยเพชรวันชัยไปก่อนแน่นอนครับถ้าปาฏิหาริย์คีบคอติดยก4นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าคีบติดนี่ก็คิดตังค์ได้นะครับตีเข่าตีไปตีมาเนี่ยราคาวิ่งแน่นอนครับเข้าปาฏิหาริย์ได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับคู่ที่1เอกที่1นะครับปาฏิหาริย์พอหลักบุญครับเราไปต่อกันที่เอก2ที่ผมจะหยิบยกมาให้นะครับนะผู้ใหญ่เด่นผาด่างแดงรถดีจะพบกับเจ้าชรันดาบรันสารคามหรือว่าชรันพยัคฆ์สามแผ่นดินครับไปดูกันที่ทางด้านเจ้าเด่นผาด่างก่อนครับวันนี้ต้องวัดกันที่สภาพร่างกายนะครับเด่นผาด่างเนี่ยอายุ 18 ปีครับส่วนสูงนี่175 เลยนะครับเป็นคนหนองบัวลำพูครับชกมาแล้วนี่ก็ 60 ไฟนะทางจะได้เปรียบเรื่องรูปร่างความสดนะครับถ้ามาดีแน่นอนเลยเบียดกันอีกแน่สำหรับคู่นี้มันแน่นอนครับเข้าตัวถูกก็อย่าลืมออกตัวบังนะสำหรับเด่นผาด่างนะครับมวยขวาครับตัวนี้ขวาเข่าในเหนียวแน่นเลยไปๆนะครับสำหรับมวยเข่าเนี่ย ซ้อมที่ธรรมศาสตร์คลองหลวงยิมนะครับสำหรับเด่นผาด่างวันนี้ลดไป 0.5 ปอนด์ครับ ไปดูกันที่ทางด้านสไตล์การชกของเด่นผาด่างครับ ตัวนี้เป็นมวยขวาครับ เข่าในเหนียวแน่นครับปั้มดีตีเจ็บเลย โอ้โห บูดุดันอันตรายครับตียันยก 5 ยก 6 นะครับสำหรับเด่นผาด่างเนี่ย ไปดูกันที่ทางด้านสถิติการชกครับ ไฟล่าสุดนี่ก็ไปชนะคะแนน เจ้าชรันดาบรันสารคามมาในศึกเพชรยินดีนะครับ ไฟนั้นนะครับเบียดเอียดอาร์ตเข้าป้ายเลยนะครับ ยก 5 นี่ก็ลุ้นกัน แบบว่าเยี่ยวเหนียวเลยครับนะผู้ใหญ่ เอาละเราไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกของเขาครับ ไม่ต้องพูดกันเยอะเลยสำหรับชรันดาบรันสารคามนะครับ มวยระดับซือแปเรียกอาจารย์เลยนะครับเหล่าซือก็ต้องเรียกพี่นะตัวนี้นะ อายุ 21 ปีครับส่วนสูงนี่ 168 ครับ จะเสียเปรียบเรื่องช่วงชกครับ เป็นคนอำเภอห้วยผึ้งครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ชกมาแล้วนี่ก็ 100 ไฟเลย สไตล์การชกนะครับ ตัวนี้เป็นมวยขวาครับ ขวาครบเครื่อง ขวาฝีมือ ดักเตะดักแทงครับ วันนี้มาเป๊ะๆเลยครับ 118 ปอนด์ครับ สไตล์การชกของเจ้าชรันเนี่ยเป็นมวยสูงยาวเข่าดีครับ เข่าก็แหลมครับ ตัวนี้เด็กสร้างของขุนเข่าสารคามนะครับ ชูเจริญ วันนี้คงได้วิชาจากชูเจริญมาเยอะครับ ไปๆนี่แข็งแรงแข็งแกร่งครับ มวยคู่นี้นะครับ เบียดแน่นอนครับ สนุกแน่นอนครับ คู่นี้ เอาละไฟล่าสุดของชรันก็ไปแพ้ให้เจ้าเด่นผาด่างแดงรถดีในศึกเพชรยินดีมานะครับ เอาละครับ ไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่า เอาละครับ เราไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าครับ ชี้มวยชอบคู่เอกที่2นะครับ คู่นี้ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าเด่นผาด่างแดงรถดีครับ ผมมองว่าสภาพร่างกายของเด่นผาด่างเนี่ยได้เปรียบครับ ถ้าไม่หมดไม่ยุบก่อนเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ วันนี้ชอบใจก็จัดนะครับ ขัดใจก็สวนไป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้2คู่หน้าช่อง คู่แรกนะครับไปที่ทางด้านเจ้าปาฏิหาริย์พอหลักบุญนะครับ คู่ที่2นะครับไปที่ทางด้านเจ้าเด่นผาด่างแดงรถดีนะครับ ส่วนข้อมูลมวยที่เหลือนะครับ คลิกที่ลิงก์สมัครกันเข้ามาอัปเดตกันในกลุ่มนะครับ บางอย่างบางข้อมูลผมก็ไม่สามารถเอามาทำเป็น EP ได้นะครับ ด้วยความเข้าใจกันด้วยนะครับนะผู้ใหญ่สั้นๆง่ายๆเป็นน้ำจิ้มครับ ของจริงอยู่ในกลุ่มนะครับเจอแล้วเจอกันในกลุ่มครับสำหรับวันนี้ชี้มวยชอบขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ